ระเบียบวาระต่อไปนะครับ เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่
ท่านประธานครับ ขออนุญาตครับท่านประธานครับ
ครับเดี๋ยวเชิญเชิญครับเชิญเชิญครับได้ครับ
ครับท่านประธานขออนุญาตรบกวนเวลาท่านประธานและเพื่อนสมาชิกสักครู่นะครับ ผมนายไชยชนกชิดชอบสมาชิกรัฐสภา
ครับเชิญครับ
ขออนุญาตผมขออนุญาตเวลาสักครู่ได้ใช่ไหมครับท่านประธานครับ
เชิญครับ
ขอบพระคุณครับ ผมนายไชยชนกชิดชอบนะครับสมาชิกรัฐสภาจังหวัดบุรีรัมย์พรรคภูมิใจไทย ในฐานะเลขาธิการพรรคแล้วก็ในนามของตัวแทนของสมาชิกรัฐสภาในสังกัดพรรคภูมิใจไทยทั้งหมด เรามีความคิดเห็นว่า วาระที่จะถูกพิจารณาหลังจากนี้นั้น เข้าขั้นที่จะผิดและขัดกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจึงขออนุญาตไม่เข้าร่วมพิจารณานะครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณคุณชิดชนกครับขอบคุณครับ ระเบียบวาระที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่ประธานจะแจ้งต่อที่ประชุมให้ทราบวันนี้ครับไม่มีนะครับ ระเบียบวาระที่สองเรื่อง รับรองรายงานการประชุมนะครับรับรองรายงานการประชุมร่วมกันของรัฐสภาครั้งที่สองสมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่งเป็นพิเศษ วันพฤหัสที่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันเสาร์ที่สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่ง ได้วางไว้ให้สมาชิกตรวจดูก่อนที่จะเข้า ประชุมในห้องนี้แล้วนะครับ ถ้าไม่มีสมาชิกท่านใด ขอแก้ไขก็ถือว่าที่ประชุมรัฐสภาในวันนี้ได้รับรองรายงานการประชุมดังกล่าวนี้แล้วนะครับ ระเบียบวาระที่สาม เรื่องที่คณะกรรมาธิการ พิจารณาเสร็จแล้วนะครับวันนี้ไม่มีนะครับ ต่อไปก็เป็น เรื่องด่วน การ การพิจารณานะครับผม ขอแจ้งให้ทราบมีญัตติด่วนขึ้นมานะครับ ท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ เนื่องจากในวันนี้นะครับ ได้มีสมาชิกรัฐสภา ได้เสนอยติ เป็นเรื่องด่วนเพื่อให้พิจารณาเป็นเรื่องด่วนนะครับ ตามข้อบังคับที่สามสิบสองวงเล็บหนึ่ง จำนวนหนึ่งญัตตินะครับ คือญัตติด่วน เรื่องขอให้รัฐสภา ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณา วินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับอำนาจและหน้าที่ของรัฐสภา ตามรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยสิบ วรรคหนึ่งวงเล็บสองซึ่ง คุณหมอเปรมศักดิ์ เพียยุระ วุฒิสมาชิกในฐานะสมาชิกรัฐสภาเป็นผู้เสนอนะครับ
ท่านท่านท่านประธานครับณัฐวุฒิครับณัฐวุฒิพรรคประชาชนครับท่านประธาน
ครับผมอ่านให้จบอันนี้ก่อนได้ไหมเพราะว่ามันยังค้างอยู่ตรงนี้นิดหนึ่งเดี๋ยวพอถึงว่าจบ ในเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวจะให้กรทูตได้แสดงความคิดเห็นหรือหารือได้ต่อไปนะครับว่ามันไม่จบมันค้างค้างคาอยู่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ เนื่องจากตามข้อบังคับข้อสิบเก้ากำหนดให้รัฐสภาจะต้องพิจารณาเรื่องที่อยู่ในระเบียบวาระ การประชุมและดำเนินการตามระเบียบวาระการประชุมศาสตร์จัดไว้เว้นแต่ รัฐสภาจะเห็นเป็นอย่างอื่น ผมจึง อยากจะถามท่านสมาชิกว่าเรื่องนี้ <coughs> ผมอนุญาตให้เป็นเรื่องด่วนแล้ว และ มีรายชื่อ ที่ส่งมา ครบถ้วนถูกต้อง ตามรัฐธรรมนูญแล้วในการที่จะส่ง ให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความตามญัตติที่เสนอ เมื่อตรวจสอบแล้วแล้วก็อนุญาตเป็นเรื่องด่วนแล้วตามข้อบังคับข้อที่สิบเก้าเนี่ยกำหนดว่าที่ประชุมนี้จะต้องเห็นด้วย เสียก่อนว่าจะเอาเรื่องนี้ขึ้นมาพิจารณาก่อน ตามระเบียบวาระที่เราตกลงกันไว้แล้วหรือบรรจุไว้แล้วหรือไม่ อย่างไรครับจึงจึงเป็นเรื่องที่ต้องถามที่ประชุมแต่ก่อนที่จะถามที่ประชุม ก็คงณัฐวุฒิเอ่อคุณ ณัฐวุฒิจะขอก่อนแล้วก่อนที่ คน
ครับผมใช่ครับท่านประธานครับ
เสนอญัตติจะเสนอนะฮะเอาเชิญครับ
ครับผม ขอบพระคุณครับท่านประธานที่เคารพผมณัฐวุฒิบัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนคนจังหวัดอ่างทองในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ ท่านประธานครับเมื่อสักครู่ท่านประธานพูดถึงกรณีของการเสนอญัตติด่วนของเพื่อนสมาชิกแน่นอนครับว่ากรณีการเข้าชื่อเพื่อยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยผมคิดว่าคงไม่สามารถที่จะเป็นญัตติด่วนด้วยวาจาก็คงเป็นญัตติด่วนด้วยหนังสือในขณะเดียวกันก็ต้องมีผู้รับรองไม่น้อยกว่าสี่สิบคนอย่างไรก็ตามครับท่านประธานครับณนาทีนี้นะครับเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบสามนาที พวกผมยังไม่มีใครเห็นตัวญัตติเลยครับในขณะที่ข้อบังคับการประชุมข้อที่สิบสามเนี่ยนะครับกรณีเมื่อมีการนัดประชุมแล้วเนี่ย ในวรรคสองบอกเลยครับว่าหากมีการเสนอเพิ่มเติมหรือการระบุว่าระเบียบวาระเพิ่มเติมเนี่ยเป็นอำนาจของท่านประธานรัฐสภาแต่ต้องก่อนวันประชุมไม่น้อยกว่าหนึ่งวันเมื่อวานพวกผมก็รอนะครับวันที่สิบสองเผื่อจะมี อี เอ็ม เอส มาที่บ้านแต่ก็ไม่มีเพราะเรายังไม่ได้แก้ข้อบังคับฉะนั้นเป็นแบบนี้ได้ไหมครับก่อนหน้านี้เพื่อนสมาชิกวุฒิสภาเคยเสนอว่าในการพิจารณารัฐธรรมนูญเนี่ยเนื่องจากยังไม่ครบถ้วนท่านขอเวลาในการศึกษาก่อนซึ่งพวกเราก็เห็นชอบนะครับเพราะเป็นเรื่องที่สำคัญในขณะเดียวกันญัตตินี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันครับฉะนั้นเนี่ยในระหว่างที่อาจจะมีการแจกเอกสารอาจจะมีการพิจารณาเนื้อหาอาจจะมีการพิจารณาว่าพวกผมมีอำนาจที่จะพิจารณาญัตตินี้ด้วยหรือไม่อย่างไรเนี่ยผมขออนุญาตเสนอท่านประธานขอพักการประชุมสิบห้านาทีครับเพื่อประโยชน์ในการที่วิปแต่ละฝ่ายจะได้มีการพิจารณาปรึกษาหารือกันว่าตกลงมันเข้ามาอย่างไรจะเอาอย่างไรครับถ้าถ้าเป็นไปได้ถึงแม้ไม่จำเป็นต้องมีผู้รับรองแต่ผมขออนุญาตขอผู้รับรองญัตติที่ผมเสนอด้วยครับขอบคุณครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับแต่ก่อนอื่นเพื่อประโยชน์ของการประชุมนะเพื่อประโยชน์ของการประชุมผมจะขอตามที่เดี๋ยวตามที่คุณณัฐวุฒิขอว่าขอให้ได้รับเอกสารผมอนุญาตนะครับอนุญาตให้เจ้าหน้าที่แจกเอกสารญัตติของคุณหมอเปรมศักดิ์กับคณะ
ท่านประธานครับ
ที่เราจะพิจารณาหรือไม่พิจารณาก็ยังไม่ทราบข้อเสนอพักสิบห้านาทีก็ไว้พิจารณาเอาให้เจ้าหน้าที่แจกก่อนนะครับขอให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการแจกเลยนะครับตอนนี้ให้เจ้าหน้าที่แจกให้หมดก่อนนะครับ ไม่ทราบแจกแล้วยังครับหรือแจกแล้ว อ่าเดี๋ยวรอสักครู่ อ่ากำลังแจกครับกำลังแจกเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ให้แจกกันหมด <laughs> ครับ ไม่เป็นไรครับเราก็พิจารณาไปตามขั้นตอนนะครับ ถ้าแจกหมดช่วยแจ้งให้ทราบด้วย ก็คุณหมอเปรมศักดิ์จะขอพูดเชิญครับเชิญครับแต่ก็ยังถือยังไม่ต้องเสนออันนี้นะครับก็ชี้แจงอะไรก่อนได้ส่วนว่าจะนำเสนอนี้เดี๋ยวให้ประธานอนุญาตก่อนให้ได้มีการแจกญัตติให้หมดก่อนถ้าจะพูดเรื่องญัตติ ขอส่งศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาเพราะสมาชิกยังไม่เห็นแต่ถ้าจะพูดหารือประเด็นอื่นก่อนได้อนุญาตครับเชิญครับ
ครับ กราบขอบคุณท่านประธานครับ กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ กระผมนายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระ สมาชิกวุฒิสภา กลุ่มอาชีพสาธารณสุข จากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น ท่านประธานครับผมขอประธานกราบเรียนเป็นเบื้องต้นซะก่อนว่า ระเบียบ ของการเสนอญัตติด่วน ผมทราบดีแล้วก็ได้รวบรวมรายชื่อ ของท่านสมาชิกรัฐสภา ทั้งสมาชิกวุฒิสภา และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เนื่องจากเห็นความสำคัญว่าเป็นเรื่องใหญ่ จึงควรจะมีสมาชิกทั้งสองสภา รวมรายชื่อกันแล้ว เกินกว่าสี่สิบรายชื่อ ท่านประธานครับ เอกสารนั้นผมดำเนินการตามขั้นตอนทุกอย่าง ท่านสมาชิกที่ อภิปรายสักครู่ไม่ต้องไปห่วงใยครับ ผมเป็นสมาชิกแห่งสภานี้มานาน รู้ระเบียบขั้นตอนทุกอย่าง ท่านสมาชิกที่เพิ่งมาใหม่ก็อาจจะมองว่าทำถูกระเบียบหรือเปล่า ผมเองเป็นคนที่มีวุฒิภาวะครับ จะทำอะไรต้องให้ถูกต้องตามระเบียบ และผมเองก็เข้าหารือกับท่านประธานก่อนที่จะมีการประชุมวันนี้ เพื่อทราบว่าวันประชุมจะมีการดำเนินการอย่างไร วันนี้ผมอยากให้การประชุม เรามีความเรียบร้อย เพราะประชาชนทั่วประเทศ ได้เฝ้ามองเราอยู่ว่าสมาชิกรัฐสภา จะมีแนวคิดในเรื่องนี้อย่างไร จึงขอให้ท่านสมาชิกอย่าได้กังวลครับเรื่องรายละเอียดญัตติ ผมคิดว่า ได้บรรจงเขียนอย่างสุดยอดในชีวิตแล้วครับ เพื่อให้ทุกท่านได้พิจารณาตามขั้นตอนครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบพระคุณคุณหมอเปรมศักดิ์ครับทีนี้ <coughs> ก็จะพิจารณาเรื่องหารือของคุณณัฐวุฒิว่า จะพักการประชุม สิบห้า นาทีเพื่อให้สมาชิกได้ไปอ่านแล้วก็วิปทั้งสามฝ่ายอาจจะได้มีการหารือนะครับซึ่งไม่ได้เสียหายอะไรครับหารือ สิบห้า นาทีแล้วก็เข้ามาอีกครั้งหนึ่งซึ่งผมคิดว่าการประชุมของเราไม่ว่าจะเป็นสภาผู้แทนหรือรัฐสภาเราก็จะหารือร่วมกันเพื่อหาความเข้าใจกันซึ่งก่อนประชุมวันนี้เราก็หารือกันแล้วในวันที่หกแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องด่วนนะครับส่งมาเมื่อเมื่อเช้านะครับ แปดจุดสามหก น.และเพิ่งแจกวันนี้ท่านสมาชิกก็อาจจะยังมีข้อมูลไม่ครบถ้วนอยากจะขอพักอ่านแล้วก็หารือกันได้ผมเห็นว่าเพื่อประโยชน์ของการประชุมนะครับผมขอพักการประชุม สิบห้า นาทีตามที่คุณณัฐวุฒิขอขอให้วิปทั้งสามฝ่ายช่วยหารือและสมาชิกท่านใดก็หารือได้ สิบห้า นาทีแล้วก็ว่ากันต่อได้ครับไม่มีปัญหาครับขอบคุณครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.